สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์ มิกนะครับ วันนี้ผมจะมาแกล้งพี่เกมแล้วนะทุกคน วันนี้ผมมีลูกบอลยี่สิบลูกนะครับ ผมก็แกะเป็นบางส่วนแล้วทุกคนดูดินปืนผมเอาดินปืนออกละนี่
อันตรายด้วย
ผมแกะไปแล้ว
ได้ไฟจี้ด้วย
เต็มเลยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันระเบิดใส่หน้า นี่เดี๋ยวผมจะทำการแกะต่อไปนะทุกคนนะ นี่นะครับผมนี่ นี่ครับทุกคน นี่ครับผม นี่ เอาเอานี่ก็เก็บไปแล้ว
จับลูกที่มันนักๆดิ
นี่ครับผม
เออ อันนั้นแหละ
นี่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  นี่ครับผม เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมยังไม่ได้เอาดินปืนออกก็มาจุดใส่พี่เกมนะ ผมเอาดินปืนออกไปแล้ว
อันตราย <laughs> แตกเส้นนี่เป็นแผลเนี่ยบ่
ใช่ อันตรายมากๆเลย นี่ครับผม ตอนนี้พี่เกมก็ไม่อยู่นะทุกคน
ไปซื้อของ
ไปซื้อของอีกแล้ว ไปซื้อของมาทำรอนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่กลับเลยไปตั้งแต่เช้าละ
มารอ
ใช่ ผมก็มารอกัน
เพราะเขาบอกมาถ่ายเที่ยง
ใช่ ยันเที่ยงเขายังไม่กลับมาเลยนะทุกคน
ใช่
นี่เดี๋ยวผมทำการแกะต่อไปนะทุกคน นี่ครับผม ลูกบอลนี่นี่ลูกเล็กนะครับ
สิบบาทเหมือนกันไอ้
ผมซื้อมาจำนวน
โอ้โห
ยี่สิบลูกครับผม
ดูดินปืน เยอะนั่นน่ะ
เยอะมากเลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะ ไม่รู้คลิปนี้จะจะเฟลหรือว่าจะได้ผลก็ไม่รู้นะทุกคน แต่น่าจะได้ผลแหละ เพราะว่าเป็นการแกล้งรอบที่สามแล้ว
อันนี้บรรจงเลยนี่บรรจงแกะเลยดิ
ใช่ อุตส่าห์แกะตั้งนาน ไม่ได้ผลก็ไม่ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ เอาไม่ไหวะ แกะไปแล้ว
แกะหมดเลยยังล่ะ
นี่นี่แล้วอีก โอ้โหเหลืออีกห้าลูก นี่นะทุกคนเหลือเหลืออีกสามลูกครับผม เดี๋ยวผมจะ อืม
ลองลองทดสอบความแรงกันก่อน
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะแกะให้เหลือสัก
เหลือนิดนึง
เหลือนิดนิดนึง
เคยได้ยินเสียงอ่ะ
ให้มันให้พี่เกมแบบตกใจก่อนครับผม ลูกแรก ลูกสอง ลูกสาม เนี่ยครับ เหลือสักแค่นี้ แต่มันไม่อันตรายนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองให้ดู
มันมันเหลือบ่เยอะไง
บีบไปก่อน แล้วก็ทำหมายไว้ก่อนครับทุกคน เดี๋ยวผมจะลืมนะ เนี่ยครับผม นี่ครับผม นี่นะผมทำหมายไว้แล้วนะ
บรรจงมากเลยอะ
ต้องรีบทำครับทุกคนเดี๋ยวพี่เกมจะมาละ เขาบอกว่าอยู่ไหนนะนนท์เมื่อกี้
เอออยู่ร้านทางเข้ามั้ง
ทางเข้า ร้านอะไรกันร้านหน้าหน้าปากซอยเหรอ
ใช่
นี่ครับผม
เห็นบอกซื้อมะเขือเทศซื้ออะไรอย่างอยู่
แต่เยอะมากนะทุกคน เยอะจริงๆ เนี่ยเหลือลูกนี้เดี๋ยวผมจะไป ลองให้ทุกคนดูแล้วก็ลูกนี้ผมจะแกะเอาดินปืนใส่อีกนิดนึง ใส่สักนิดนึง สักนิดนึง นี่ นี่สักขนาดนี้ สามสามแก่น ถือโอกาสแกล้งอีกแล้วนะทุกคน เมื่อวานก็แกล้งไม่สำเร็จ เอากุญแจไปซ่อนก็โอ้โหเปิดได้
ฟิล เอาช้อนงัดเลยอ่ะโอ้โห
นี่ลูกใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองหลังบ้านหนุนเพราะว่ามันดัง แล้วก็ลูกนี้ที่ผมจะทำแบบแกล้งพี่เกมน้อยๆอย่างนี้ นี่อย่างนี้เดี๋ยวผมจะไปลองกัน ไปไปลองกัน
อ่ะ
นี่นะทุกคนนี่คือลูกที่ว่าลูกที่ว่าผมไม่ได้เอาแกะดินปืนออกนะเดี๋ยวผมจะจุดแล้วก็คว้างไปตรงนู้นให้ฟัง เอ้ย
อุ้ย
ดัง
โอ้
ดังมากดังมากเลยผมถึงเอาออกไงครับเพราะว่าอันตรายเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือลูกที่ผมแบ่งดินปืนออกแล้วนะ
เฮ้ยไอ
นี่นะ ลูกนี้ไม่ค่อยดัง
อ้าว
เอ้า
อ้าวดัน
ไม่ดัง ผมจะไม่เข้าใกล้นะครับผมจะไปเอาลูกใหม่
มันอันตราย
เดี๋ยวผมขอเนี่ยเดินไปเอาลูกใหม่กัน
ซ้ำ
เนี่ยพอผมไปเอาลูกใหม่มาแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองจุดดู
นั่นแบบคนหนึ่งอะติดกลัวเสียงดังมากเลย
นี่ครับ ลองฟังดู ด้านลูกที่สองนะ ด้านนี่ครับ
หน่วยเก็บกู้ระเบิดไป
มันด้านน่ะ
แตกใส่มือเนี่ยไอ้ดูดีๆนะ
มันเป็นน้ำหรือเปล่าตรงเนี้ย อ๋อดินปืน ฉนวนเข้าไม่ถึงอ่ะ
ไอ้ต้องกดฉนวนลงไปลึกๆ
เนี่ย เนี่ยดินปืนก็มีนะ แต่ว่ามันไม่เข้าอ่ะ มันอาจจะไหม้ไม่ถึงนะครับ
ต้องกดลึกๆ
แล้วผมจะแกล้งสำเร็จไหมนะทุกคน นี่ผมเอาดินปืนทิ้งเลย โอ้โห แล้วเราจะแกล้งสำเร็จไหมแน่นอน
ต้องสำเร็จดิ ไอเอาหัวขวนมันน่ะกดลึกๆเลย มันจะได้โดนดินปืน
อืม ได้โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปรอไปดูตอนพี่เกมมาเลยกันเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่เกมอยู่ที่หลังบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยว
กำลังเตรียมจัดจาน
ใช่กำลังจัดจานอยู่ตอนนี้เออตอนนี้เดินออกมาหน้าบ้านแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินไปแกล้งกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคน
เป็นถุงเลย
อยู่นี่ นี่ครับอันไหนที่เราหมายไว้อันนี้ป่ะ แกะดูก่อนนะแกะดูก่อนแกะดูก่อน
ไหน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 
เราลืมเราลืม ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ นี่ครับทุกคน
อุ้ย
ไปนอนไป เดี๋ยวผมเดี๋ยวลูกนี้ลูกนี้ผมจะขว้างเลยไปหลังบ้านก่อนนะครับทุกคน อะไรอยู่ครับ
ยังของเลย
เสร็จหรือยังครับ
เป็นพอดีละเตรียมโต๊ะเลย
อะไรนะครับ
เตรียมโต๊ะเลย ยังอ่ะ ยังอ่ะ
<laughs>
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เตรียมโต๊ะยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีกเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะนะเฮ้ยเล่น เฮ้ยไม่ไม่แตก
<laughs>
นี่ ของ
ปิดโคกปิดโคก
เข้าคอกนี่
เอ้า
เฮ้ย
จะเข้าคอก
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้
เอ้าเอาไป
เฮ้ย
เฮ้ยไฟไหม้
เฮ้ย ไม่ไม่
มันจะไหม้ เล่นแรงไม่รู้เรื่องเลย พอพอโอ้โห พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังลั่นอ่ะ
พี่เกมบอกทุกคนคลิปนี้สำเร็จ
เฮ้ย
คลิปนี้สำเร็จครับทุกคน
ไม่เฟลคลิปนี้ไม่เฟล
เอาอีกไหม
พอแล้วพอแล้วเล่นอะไรไม่แกล้งอะไรคุณว่าเล่นแรงตรงเนี้ย เล่นแรงเนี่ย
ก็พี่เกมบอกให้เราเอาแรงๆเนาะ
ใช่
โอ้ย
ไอเอาไอไอไอพูดเองอะว่าจะเอาแรงๆอะ
โอ้ ยังไม่หมดเลยทุกคน
เหลือเยอะเลย
เดี๋ยวประมาณ
พอแล้วเดี๋ยวมัน
สาม
อันตรายนะเล่นมาทัดอะ
สี่ ห้าหกเจ็ด
มันตัดอะไรอย่างเรามาบอล
แปดเก้า เก้าครับผมเหลืออีกเก้า
ก็อันตรายนะเราเล่นเรามันไม่รู้
เฮ้ยคว้างผิด
เฮ้ย
เฮ้ย
ดันก็ดันเหรอ
เออ นี่จุดมั่วไม่ได้นะบ้านหลังนี้ ไอ้จะไม่ค่อยจะแตกกระดังนะ
ผีคองผีคุ้ม
มีของดี
เออ
เดี๋ยวดูดินปืนก่อน อ๋อเราแกะดินปืนออกไปนี่มา
เออ
รู้ไหมทำไมมันไม่ดังผมแกะดินปืนออกไปหมดแล้วไง
ไม่เหรอ อ๋อ
โกหกบอกมีของเลย
ของของดีเลย
<laughs> คิโมอะ
นี่
<laughs> หมดยังอ่ะ
ยังลูกนี้มีดินปืนด้วย
อ่ะ
มันเข้าคกไงไหมเหม็นนะดินปืนน่ะ
โอเคครับทุกคนพอละเดี๋ยวเราไปดู ไปดูตำสตรอเบอรี่ที่พี่เกมผม้
โอ
โห โอ้โห
สีสวย
โอ้โห โอ้โห
แตกเลยอ่ะเมื่อกี้
นนท์มาดูนี่นนท์
อะไร
ดีนะ
อุ้ย
ดีนะที่พี่เรียนยุทธวิธีมาหมอบนั้นระเบิด
นี่ทุกคน
โหดิดเปิด
เห็นพี่เกมเมื่อกี้ นอนหมอบเลยอ่ะโอ้โห
ตกใจเนาะ
ตกใจ นี่คว้างเลยไปตรงนี้ลูกนี้ดังแพทครับผมเนี่ยตรงเนี้ยดังบึ๊บนิดเดียว แต่ลูกนี้คว้างมาถึงตรงนี้ปุ๊บบ๊อบเลยอ่ะ
อุ้ย
มาปิดคลิปเลย
ไปหมดเลย
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ